เล่นใส่เลยครับนั่นน่ะโอ้โห ลากไปแล้วครับนั่นน่ะ เรียบร้อย โอ้ปลาอุ้ยลากไปแล้วโอ้ยอุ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 ้ย อุ้ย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  โอเคครับผมครับสวัสดีนานาที่มาหาอยู่หากินทุกท่านนะครับผม พอดี เมื่อวานนี้นะครับผมมาลองใส่เบ็ดโฟมนะครับนั่นนะ โดยใส่เหยื่อหมูหมักนะครับ แต่ <laughs> บ่มีตัวบ่มีแต้มครับมีแต่เต่ามากินนะครับผม <laughs> ก็เลยมาเห็นไม้นี่ครับสิลองมาตกปลากาลองเบิ่งนะครับ เป็น หมายลับนะครับผม <laughs> จากลับบ่ลับนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันมีคนมาเนาะ คนญี่ปุ่นออกมาตกปลาแต่เช้าครับ อุ๊ย เป็น ไม้ใต้ต้นมอนนะครับนั่นน่ะ ปลามันที่มากินต้นลูกมอนเนี่ยครับ นี่ครับสภาพไม้ ข้างล่างก็เป็นหากไม้ครับ <sighs> มาลุ้นน้ำกันครับมันสิมีแต้มมีตัวบ่เดี๋ยว เนี่ยที่ใส่มื้อนี้ก็เอ้าผู้ใดจักรยานมาทิ้ง <laughs> เนี่ยที่ใส่มันก็เป็นมันหมูที่เหลือจากใส่เบ็ดนะครับผมลองมาตกลองเบิ่งนะครับที่มีแต้มบ่ โอเคเตรียมอุปกรณ์ ครับนั่นน่ะ คันเบ็ดผมห่างครับ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวผมที่หา ตัดไม้ไผ่นะครับผม ตัดไม้ไผ่เพียขั้นเบ็ดนะครับ มีบ่เนาะคันล้ำดีๆนี่เนาะ คือหกแท้ครับนั่นน่ะ โอเค ได้ละไม้ไผ่เฮา <laughs> มื้อนี้เฮาสิพานานาตกปลาด้วยคันไม้ไผ่นะครับผม <laughs> โอ้ยจักแม่นอีหยังเนาะครับ เตรียมอุปกรณ์มาอีหยังบ่พร้อมจักอย่าง คันเบ็ดมันเก่าแล้วครับผม พอดี ป้าเราไปเก็บมาแต่ใส่บลูนะครับ เสียงปลาสวบหลายๆครับนั่นนะข้างล่างนี่ข้างใต้ผัก ผม เตรียมเบ็ดไม้ไผ่เขากัน มาโอเคครับนั่นนะมาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้หมูหมักเขาครับ สิมีแต้มมีตัวบ่ เมื่อวานนี่ที่ไปลงเป็นเบ็ดโฟมนะครับก็ ตอนลงก็มีปลาน้อยมาตอดอยู่นะครับผม คนญี่ปุ่น เฮ้ยคือนั่งเรือตีปลาสบายเฉิมนะ <laughs> เดี๋ยว ปรับทุนลงอีกครับ ลองเบิ่งนะครับมันจะมีแต้มบ่ โอ้ยคันเบ็ดเท่านี้แหละมันนี่อยู่เนี่ย <laughs> คันเบ็ดกับธรรมชาติอีหลีครับ เสียงปลาสวบกินผักกินหญ้าหลายนะครับไม่รู้ว่าปลาเอียง มีปากกาคืออยู่หม่องเอาไปตกบ่ ไม้นี่ที่จริง ผมมาตกประจำนะครับตะกี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้มาเป็นปีแล้วครับผม หกเบิดนะครับผมขอบฟัง แล้วตอนนั้นผมมาหนาหนาวครับหญ้ามันก็แห้งก็ยุบเบิดนะครับ สู่เงียใส่เดือนเฮาบ่ได้ทำ เอาครับนั่นน่ะผมไป ขุดพอใส่เดือนมาแล้วครับนี่ รับรอง มีตัวแท้ครับบัดนี้ โอเค เบิ่งคันไม้ไผ่เฮาสิได้ออกลงแล้วบัดนี้ <coughs> เพราะว่ามันมีปลาครับ <coughs> มีปลา นั่นแล่นใส่แล้วครับ นั่นนะ นั่นนะ ตอดแล้วครับ ติดแล้วเห็นไหมครับ <laughs> อมครับ อมเขาเลิกเลย <coughs> นี่แต้มแรกเขา โอ้โห บ่น่าเลย บ่น่าปล่อยมันกินคึกเลิกเลย โอเคครับผม แต้มแรกครับ มาแล้วเฮา โอ้ นึกว่าสิบ่ได้กับข้าวเช้าแล้ว เฮ้ย มาแล้วครับ นั่นนะ ตอดแล้ว กินแล้วครับ กินแล้วครับ ตัวน้อย ใส่ปลาแดดเดียว เฮ้ย เห็นแดดเดียวทอดกรอบๆ กินกับตำบักหุ่ง โอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวตัวใหญ่ก็เข้า น้ำขุ่น ปลาอยู่ข้างฝั่งนะครับ ไม่ยอมออกมากินเหยื่อ เนี่ย โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว สวบปุ๊บ สิด อุ้ย หลุด เฮ้ย อุ้ย เบ็ดผมหลุดครับ เอ้ย มัดเบ็ดบ่ดี โอ้ย ติดปากปลาไปเลยบัดนี้ เบ็ดหลุดครับ โอเค เปลี่ยนหม่องเบิ่งครับ โอ้ นี่เป็นตานะครับนั่นน่ะ เป็นตาเบ็ดผมของแหละ <laughs> ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว นี่ เบ็ดไม้ไผ่เฮาเป็นได <laughs> ก็หาอยู่หากินพอแล้วคาบแล้วแลงไปนะครับนั่นน่ะ บ่แม่นว่าเฮาสิไปหาให้มันฉิบหายไว้วอดนะครับผม หาพออยู่พอกินนะครับ คันพออยู่พอกินแล้วก็พอครับ มื้อหลังค่อยมาตกใหม่ครับ มาหาใหม่นะครับ น่าสิอยู่ต่างแดนก็ อันใดที่มันหาง่ายๆก็บ่ต้องหาไปหลายครับ หาไปหลายบางเที่ยเรากินบ่เบิดก็คือเก่าครับผม เสียดายครับ หาไปพอกินแล้วคาบมอมคาบก็พอนะครับ หม้องเก่า มันสิได้มีไว้ให้เรากินตลอดนะครับผม อุ้ยบ่อยู่ นี่ผมได้9ตัว10ตัวผมก็สิกลับแล้วนะครับ เป็นไดน้อตัวนั้น เบ็ดติดปากไปทางใดน้อ มัดเบ็ดบ่ดีครับ ระแวงแล้วหม้องนี้ กลับไปหม้องเก่าเราครับ โอ้ย ต้นซากุระนานของ อุ๊ย เห็นทุนบ่ครับ ผมว่าแล่นใส่จูด เงียบกริบ <laughs> อิหยังวะ คือเป็นตามีปลา บ่เข้าใกล้ฝั่งโพดบ่ ถ้ามีเรือนะครับผมนี่ นั่งตกข้างๆนี่ครับผม โอ้ ปลา อุ้ย ลากไปแล้วครับ โอ้ย อุ้ย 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 มีน้ำหนัก มีน้ำหนักครับ ตัวนี้ ไอ้ยา นี่ ใส่งาม ลืมบอกนะครับผม นี่ปลาแม่นะครับ ผมเอาไปงวดที่แล้วไข่แทบทุกตัวนะครับนั่นน่ะ โอ้ ไข่แสบก็ยังปลาสลิดเลยครับ โอ้เงียมันถึงอุ้ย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 มันอมครับ กินแต่หึง อียะเข้าไปเลิกอีกแล้ว อิชา อี โอ้ยใกล้แล้วคาบแล้วใกล้แล้วคาบแล้ว สวบ ลากไปแล้วครับนั่นนะ เรียบร้อย เรียบร้อย ใส่3 นิ้วนะครับผม ปลา เบิ่งในกล้องอาจจะตัวน้อยนะครับผมนะ นี่ก็ใส่งามอยู่นะครับ อ้าวกินเข้าไปเลยอีกแล้ว เนี่ยถ้าปล่อยให้ลากมันก็กินเข้าไปเลิกจริงๆแหละ โอ้ยไม้นี่สวยเลยครับนั่นนะ โอ้โหเลียนมาลุ้มเลยครับ เดี๋ยวผมย้ายของมานี่นะครับผม ใส่หน่อย เอ๊ะโอ้โห ปากมือคน ตัวหน่อยไว้ว่าตัวใหญ่ไว้ วางมันนั่นก่อน <laughs> ตัวน้อยๆครับนั่นน่ะปลาน้อย เดี๋ยวรอปลาใหญ่นั่นเขา มาแล้วครับตัวใหญ่มาแล้ว ลากแล้ว มา ใส่นี่แหละครับบ่ใหญ่ปานนี้หรอกบ่ใหญ่กว่านี้แล้วปลาหมูนี่ อย่างใหญ่ได้ก็4 นิ้วครับ4 นิ้ว5 นิ้วนะครับ เลียนใส่เลยครับนั่นน่ะโอ้โห <laughs> นี่ผม คันกินจั่งซี้นี่พอปลดง่ายนะครับ ปลาบ่ตายพร้อม เดี๋ยว โอ้ปลาเอียง อีกบาทนึงบาทนึงอย่าไปย้ายของมานี่ครับ ตอดแล้วโอ้โห ตอดแต่บ่กินครับ เงียเหลือหน่อยแล้ว ทางเที่ยงก็อมนะครับนั่นน่ะ ไปแล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปย้ายของมานี่นะครับ มาลุ้นกันอีกครับ ทิ่มลงไปมันแลนสวบเลยนะครับนั่นน่ะ ปลา เมื่อกี้นี่ตัวน้อยๆครับผมก็ปล่อยไปนะครับ โอ้พอปล่อยปลาปุ๊บเป็นเงียบปั๊บแล้ว ยังวะ <laughs> เห็นปลาแลนอยู่นะครับวิบวับวิบวับอยู่นะ ตอดแล้วตอดแล้วจึ๊บน้อง เอ้ย ตอดแล้ว ปลาน้อย ตอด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  ติดไปโอ้โห ปลาหน่อยครับนั่นน่ะ แล่นขาบไปแล้ว ตัวนี้หน่อยอีหลีครับ ปล่อยนะเอ๊ะอุ้ยปักมือก่อน ปล่อยปล่อยปล่อย ดีที่มันกินเข้าไปบ่เลิก อ้าวปวดยากอะ มาแล้วครับลอยมาแล้วลอยมาแล้ว สวบปุ๊บ สิดเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะกลืนลงลึก โอ้โหแต่ปานนี้ก็กลืนลงเลยครับ เขาเลิกอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยปลาผูครับ ก็พอดีกับแบตกล้องเบิดนะครับนั่นนะใส่โทรศัพท์ถ่ายครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับมันก็บ่มีแต้มบ่มีผลงานแล้วนะครับนั่นนะก็ห่างๆครับผมบ่มีปลาเขาแล้ว ตอดอยู่ครับตอดอยู่ โอ้ยปลาหน่อย ปลาหน่อยครับลอยหนีไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาเบ็ดครับปลาเบ็ดปลาเบ็ดเห็นบ่นั่นน่ะเห็นบ่ โอ้ยตื่นทำ เฮียต้องเปลี่ยนเฮียใหม่ครับ มาอีกแล้ว บัดนี้อยากได้ปลาเบ็ดมีแต่ปลากาเขาครับบัดนี้ <laughs> เอ้ยกล้องโทรศัพท์ก็ดี กล้องกับแบตเบิดเดี๋ยวผมเบิ่งแบตในกระเป๋ากันครับมันนี่มีแบตบ่ โชคดีแบตกล้องเขามีนะครับนั่นน่ะ <laughs> โอ้ยยืนโทรศัพท์ถ่ายบักโดน ตีน้ำร้อนครับ ผมว่าอยู่ปลาเบ็ดคือหมาเหรอ ย้อนเขาตีน้ำครับ หมาหักบ่กินเหยื่อครับเป็นระแวงระแวงเนี่ยบ่รู้ คือว่ามันเหลียวเห็นเรา โอเคครับผม พอแค่นี้แล้วครับนั่นน่ะกลับบ้านเราครับ บ่มีปลามากินแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงาน เอ้ย ผลงานวันนี้ นี่ครับ ได้ยัก9ตัว10ตัวอยู่มั้ง พอแล้วแรงครับแล้วเว้นแล้วง่ายนะครับ 1 2 3 4 5ประมาณ10กว่าตัวอยู่ครับผม นี่ อ่ะ ผมก็เยียวไป เฮ็ดกินตอนเช้านี่แหละครับผมบ่ซั่นก็สิเอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวนะครับผมโอเค สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนานาที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม คลิปหน้าผมว่าที่ไปลงเป็นเหยื่อหน้าดินให้นานารับชมนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับนานา ก็ที่เป็นไม้ที่เคยบอกว่าที่ไปนะครับบ่ซั่นก็สิมาทางนี้แหละครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลองเดียวกันนะครับ แต่ผมมาอีกฝั่งหนึ่งครับผมมันตรงข้ามกันนะ โอเคครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็ขอกราบลานานาไปเพียงเท่านี้นะครับผม กับบรรยากาศตอนเช้านะครับผมประเทศญี่ปุ่นนะครับ โอ้ป่า โอเคครับผมกราบสวัสดีครับ